อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง สถานีกรุงเทพ รถไฟมายัง โอ้ Hua Lamphong เก่าเลย นี่ไง นี่สมัยก่อนเห็นไหม นี่รถไฟที่เรามาดูใช่ไหม จากไอ้น้ำอ่ะ
ตรงไหนอะพ่อ
เดี๋ยว ทางนู้นอ่ะตรงไป นู่นเข้าไปข้างในอ่ะ อุ้ยรถไฟเพียบเลยนี่ ท่ออีกแล้ว <laughs> ท่อโบราณเนี่ยตรงมาเลยสถานีอะไรนั่นน่ะ สถานีกรุงเทพ กลัวหรอกเนี่ยน่ะรถไฟ ไปเดินไป รถไฟออกยัง รถไฟออกยัง รถไฟสีอะไร สีอะไรสีเดียวอ่ะนิวว่าไหนโชว์ดิโชว์ดิเอ้ยสีเขียวเหมือนกันเลย มาแล้ว นู่นเขาถอยมาแล้วนู่น มาไกลๆหน่อย นี่เดี๋ยวมันจะมาต่อนี่ ใช่ป่ะจะมาต่อนะ มาแล้วไอ้ยืนดูเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวพ่ออยู่กับพ่อ แล้วเดี๋ยวดูต่อเขาต่อนะ ถอยมาแล้ว นู่นต่อแล้วนู่น ต่อแล้ว ดูเขาต่อไหม ไปดูเขาต่อรถไฟไหม ไป ต่อแล้วอุ้ยชนเลย ต่อแล้วไปแล้วไปแล้วนิว นู่นมาอีกคันแล้วนั่น นู่นตรงนู้นก็มาอีกคันนะ นี่ไปแล้วไปแล้ว นู่นมาอีกคันแล้วนู่น อันนั้นสีอะไรอันนั้นสีอะไร
สีฟ้าสีเหลือง
ฟ้า บาย นู่นไปดูคันนู้นต่อไป <laughs> เดินกล้าๆกลัวๆเฮ้ยเหยียบท่ออะ เดี๋ยวพ่อขึ้นรถไฟนี่ก่อนนะเดี๋ยวพ่อขึ้นรถไฟเนี่ยพ่อขึ้นแล้วนะ อะไรอ่ะ <laughs> พ่อจะไปแล้ว <laughs> นู่นรถไฟยาวมาแล้ว มาแล้ว เนี่ยรถไฟ <laughs> ชอบรถไฟเหรอ่ะ กลัว รถไฟทับเหรอ เอาไปแตะดู <laughs> ไม่แตะรถไฟเหรอไม่ต้องกลัว เฮ้รถไฟนี่เห็นป่ะ มีควันด้วยนะ <laughs> ตกใจ มาดิเข้าไปดิ ติง ติงติงติง ติง ลงเปล่าลงเปล่า ลงเปล่าติงติงอ่ะขึ้นรถไฟเร็ว <laughs> ดูดิเขาเปิดยัง นี่รถไฟแผ่นดินไทย <laughs> ล้างเหรอ ยังไม่เปิดนี่ เปิด9 โมงถึง5 โมงเย็นน่ะ
เนี่ยไฟ
ชอบไหมรถไฟนี่ ของเล่นนะดูนะ มีโทมัส มีโทมัสเหมือนเราเลยนิ้ว มีโทมัสเห็นนะ ใช่ปะ <laughs> โทมัส ชอบอย่างเงี้ย นี่850เต็มเลย เพียบเลยของเล่น
โอ้ยไฟสีฟ้า
ไหน รถไฟสีฟ้านี่ไง ใช่ไหม
ไฟของเรา สวยมาก นี่รถไฟของเรา
เอาไปดูดิ เหมือนไหม
มีด้วย
มีปะ
มีต้องมีอยู่
มีรถไฟอะไร
เนี่ยรถไฟ
รถไฟ สายสีทองไม่ใช่สีเหลือง นี่เหมือนที่เมื่อกี้เราเห็นไหม ใช่ไหมที่นิวกลัว ใช่ไหม
ใช่
อันนี้อุลตร้าแมนใช่ไหมนิว นี่อุลตร้าแมนปะ ที่พี่ป้อนชอบอ่ะ SRT อ่ะ QSY เขาอ่ะ
ไม่ชอบสีฟ้า
นี่ตัวเต็มเลยนี่ห้ามจับนะ นี่ตัวเต็มเลยนิว นี่รถไฟเต็มเลย ใช่ไหมของเล่นเพียบเลยนะ เหมือนบ้านเราเลย ใหญ่กันใหญ่ อู้ รางรถไฟเห็นไหม นี่ตารางรถไฟ ตอนนี้ ไปไหนอ่ะ
ขึ้นหน่อย
ขึ้นอ่ะ ไป โอ้ ถึงแล้ว เปิดไฟก่อนเร็ว ออกไม่ได้นะวันเนี้ยนู่นไปนั่งกลางก่อนเก้าอี้อ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เราข้างล่างแล้วอ่ะ
ลงแล้วเหรอไม่ดูก่อนนะนี่รถไฟเต็มเลยนะเนี่ยรถไฟนู่นก็รถไฟ นู่นเห็นไหมรถไฟนู่นเหมือนกันไฟไม้ เห็นไหม เห็นป่ะ เออเห็นไหมรถไฟ
ไม่เห็นอ่ะ
เออไม่เห็นหน้าหรอก
ลงล่างแล้ว
นี่คันนี้ก็มีอ่ะ นี่501คันนี้สวยเว้ย นิวดูนี่คันใหญ่เลย มาถ่ายเร็วมาลูกกู โอ้ <laughs> มุดดูอะไร ดูดิ ตรงนี้ก็มีอ่ะ
ปิดไฟแล้วนะ
<laughs> ปิดไฟนี้ที่ไหนแล้วไม่ใช่ ปิดไฟอันนี้ปิดไฟให้เขาเนี่ยดูเสร็จแล้วจะได้ประหยัดไฟไง ไปลงแมงล่างไป
ถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
นี่นิวเนี่ยอย่าเดินชิด ทางรถไฟเห็นไหมไม่งั้นจะโดนชนนี่ ใช่ไหม อันนี้เนี่ย อันนี้เห็นไหม อย่านำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงบนทางรถไฟเห็นไหม รถไฟมันจะชนเนี่ยชนควายเห็นไหม
มันจะชนกัน
นิว
นี่ด้วย
อันนี้เขาบอกว่าอย่าขว้างปาขบวนรถไฟเห็นไหมโดนคนเลยนะ ไม่ดีเลยนะ ไฟให้เขาก่อนนะไม่ดูแล้วอ่ะ ไปได้ลงได้ <laughs> เดี๋ยวเบา นี่รถไฟเต็มเลยนิว เอ๊ะ ต่อไปทีสนุกไหม สนุกครับ
เดี๋ยวก็
เอ๊พูดด้วยจบ
จบ